เก็บบอดี้ เสร็จยังโซล่ากับกิ๊บเล็กรออยู่
โอ้โหประตูเลยจะแตกแล้วครูใจเย็นแป๊บนึงนะเดี๋ยวตามโทลี่ก่อนโทลี่ขี้เสร็จยังโทลี่โทลี่
เอา
โทลี่
ที่บ้านเธอสิทำอาหารอยู่เว้ย
<laughs> ไหนทำอะไรอยู่เธอขี้กลางแจ้งเลยเหรอ
จะกินไหมเนี่ยเนื้อเนี่ย
เธอขี้กลางแจ้งเลยเหรอ <laughs> ปาโทลี่ไปหาโซล่ากับโซล่ากิบเล็ก
เลด
ปอกเก้าสองเด้ง
โอ้โห
โซล่าแพ้
เป็นไรโซล่าเสียแล้ว
โซล่าแพ้ไพ่ <laughs> เย้ โมชิโมชิสวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับ Gibpuri แล้วก็พวกเราแก๊งAjaAทั้ง5นั่นเองใน Minecraft Camp ค่ะเย
เย้
แล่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 
้
เย
แล่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำมือได้ด้วยทำมือได้เอ้ย
้ ถ้าต่อย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
น่ารักอ่ะ เพิ่งรู้ว่าเนี่ย Minecraft Windows 10 มันอัปเดตแล้วนะคะมันจะทำค่าขยับได้ด้วยโอ้โห
ผมไม่
มันอัปเดตนานแล้ว
อะเหรอ
โง่ไว้
<laughs> เพิ่งรู้ไม่รู้
โบกมือโบกมือโบกมือ
โอเคค่ะวันนี้เราจะมาตั้งแคมป์กันใช่ไหมคะคุณครู
ใช่แล้วครับผม
เล่นไพ่ตั้งแคมป์เล่นไพ่
เดี๋ยวใช่แหละ
คืออะไรเว้ยน้องกิฟที่มือหนูถืออะไรอยู่น่ะน้องถืออะไรเนี่ยน้องกิฟอ่านสิ
แน่นอนค่ะหนูเชื่อว่าพวกพี่ยังไงไปไม่มีทางรอดหนูก็เลยพกคู่มือไว้ไง
โอ้
โอ้โห
ไหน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 
101 วิธีการเอาตัวรอดในป่า
ไอ้ขอนไม้เนี่ยเราสามารถนั่งได้อะไรอย่างงี้อะไรก็ว่าไป
อ๋อไม่แค่บอกทางนี้เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อให้แท้
ไม่แค่บอก
แคมไฟ
ขอนไม้กิน
เดี๋ยวไม่ใช่ไปถึงขอนไม้ดีขอนไม้ดีนั่งได้
เฮ้ยโทลี่ดูนี่ดิ
อะไรนะ
เอ้ย
เฮ้ยมีเจ็บด้วยว่ะมีเลือดด้วยเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยเอ้า
อ้าวตายไป
ถอนไม้
ไปแล้ว
แล้ว ไม่นะดอก
เฮ้ย ทำไมต้นไม้ตายได้อะ
เฮ้ยนี่เก้าอี้พกพา
อ๋
โอ้
อ๋อแล้วนี่นะคะ
อ
นี่เอง
และเนี่ยนกเอาเนื้อมาย่างอุ้ย
ทำไมมันลอยได้วะ
แคมไฟไม่ใช่เหรอ
แคมไฟ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
ตีตายได้อะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้
เฮ้ยแคมป์ไฟพกพานี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันได้เวลด้วยเหรอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวแคมป์ไฟวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยแชมป์ไป
แคมป์ไฟกลับมาก่อน
กลับ
แคมป์ไฟ
เฮ้ย มันหนี
กลับมาดิแคมป์ไฟ
มันหนี
โอ้โหตีพังเลยแม่ง
นี่เก็บเรียบร้อยไป
แคมไฟโลกไหนเนี่ย
แคมไฟมัน
ทำไมมันหนีได้อะ
ทำไมมัน
แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้งานคงต้องสร้างรั้วหน่อยๆ
โอ้
เอารั้ว
แคมป์
โห
มากั้นมันเหรอ
ไฟวิ่งหนีได้
ไม่หน่อยอ่ะไม่หน่อยอ่ะ
แคมไฟบอกว่าอยู่กับไอ้นี่นี่ไม่ล่ารอด
แล้วก็เขาบอกว่า
ไปเอา
โอ้โห
บ๊าย
ไป
เอาเฮ้ยขับรถไป
บาย
เฮ้ย
แล้วกิ๊บแรกขับรถไปแล้ว
เฮ้ ย
ตามกิ๊บแรกแล้วเอ้ย กิ๊บแรก
แล้วนั่งในคนเดียวเหรอเฮ้ยเฮ้ยรถนั่น
กลับมาก่อน
ก็
รถนั่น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 
ใช่รถ เดียว
รถทุบได้ด้วยนะคะ
ไปแล้ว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 
เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไร
รถทุบได้ด้วยนะคะพี่รู้ อันไหนอะโอ้ยรถเทรลเลอร์
เอ้ยอันนี้
อ๋อรถบ้านรถบ้าน
รถบ้านรถบ้านไหนขึ้นมาทุกคนทุกคนทุก
รถบ้านรถบ้าน
เอ้ยเข้าได้ไหม
คนขึ้น นั่นได้กี่คนนั่นได้กี่คน
เอ๊ะ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าในบ้านได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยนั่งได้ อยู่
นะครับ
เอ้ย
เก็บเล็กนั่งได้ไหม
ไอ้นั่งได้ตี
เข้าไปในบ้านได้
นั่งได้สิเดี๋ยวเขากดยังไงอ่ะ
เข้าในบ้านได้ด้วยดิ
กดไงเข้า
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา
ใช่แต่ว่าเข้าได้แค่
ในบ้านสอง
อ๋อในบ้าน
อ๋อ
ในบ้านสอง
สอง
รถกี่คนนะ
รถสี่
แล้วเห็นในบ้านเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้
มา
เห็นเลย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 
โอเค
อย่ารู้เลยว่าในบ้านเป็นยังไง
อันไป
สภาพในบ้านแม่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเทเลอร์รถเทเลอร์รถ
เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย รอด้วยรอด้วยไม่ได้ไปด้วยเฮ้ย
ขึ้นรถขึ้นรถเร็ว
ดูเทเลอร์หลุด
เอ้ยคุณครูที่อาจจะมานั่งนี้ไหม
โอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
เออเราจะไปทางไหนกันดี
คุณครูดูเหงาอ่ะ
เราจะไปทางไหนกันดี
พูดตรงๆนะ
อะไรเห
ตอน
เหงา
รอคุณครู
นี้นะคะเรากำลังทำการขนส่งกอริลลาไปยังสวนสัตว์
มากตรงเนี้ย เหงาโอ้โห โคตรเหงาเลย
ไปเราจะไปไหน
ตอนนี้กอริลลาอยู่ในการดูแลแล้ว
เราไปทางไหนกันนะนกนำเลยทางนี้เหรอ
เราจะไป อุทยานแห่งชาติเขาเหลือง
หมู่บ้านครับหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน
นำ
ไปอุทยานแห่งชาติไป
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
เขาเหลืองค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
นกฮูกนกฮูก
ตะคู่ตะคู่แมว
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วประเด็นคือ
เฮ้ยเก็บได้เปล่าเก็บกลับบ้าน
อย่าตี
ไม่
เก็บกลับบ้านเก็บกลับบ้านไปแล้วน้องกลับมานี่เก็บกลับบ้าน
น้อง ไปน้องวิ่งไปวิ่งไป อย่า
เออ
โอ้น้องตาย
ได้นี่ไง
โอ้โห
มันเก็บเป็นขนอะ
ได้ขน
แม่งเอ
เก็บได้
โหดร้าย
้ย
แล้วล่ะมึงเอ้ย
โหดร้ายที่สุด
อำมหิตชิบหายเลย
แย่ว่ะโซล่า
เอ็กตีคนเดียวไม่ต้องมาบอยกูเลย
อ้าวคุณครู เอารถบ้านนะ
ไม่เข้าแล้วรถ
เอา
เอาลิงหลุดลิงหลุด
บ้านเพราะว่าเขาทิ้งรถบ้านไปแล้ว
ลิงหลุด
เอาลิงหลุดเดี๋ยววะเอาเข้าที่เดิมเข้าที่เดิม
เออ ไป
โอ้ยคุณครูพูดอะไรน่าจะอูอูนะ
พอลี่ขับนำขับนำขับนำ
พี่ต้องค่อยๆขับอ่ะ
บุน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 บุ
โอ้ยโอ้
เทเลอร์ตาม
นบุนบุน
เทเลอร์ตามไม่ทัน
ไม่คือสงสารรถเทเลอร์เลยบางทีจอดไม่รอเลย
อ้าวเฮ้ยรถหาย
เฮ้ยเทเลอร์
เอา
เฮ้ยเฮ้ยทิ้ง
อะไรกันวะ
เธอหลุดอีกแล้วเหรอ
เทเลอร์ไว้ทำไม
หลุดไปนู่น
เฮ้ยรถเทเลอร์ไปต่อไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวลิงหลุดจากกรง
หลุด
รถ
แม่งเอ้ย
หายไปเลยอ่ะหนูเห็นว่ามันเป็นควันหายเลยพี่
หลุดมาแล้ว
สงสัยรถเทรลเลอร์มันไปไม่ได้ว่ะคุณครู
น ก เออนกตีรถเทเลอร์แล้วเนี่ยรถเทเลอร์เอ้ยต่อแล้ว
อ๋อมีเสียงอ่อน
เฮ้ยทำไมมันมีเสียง
โอ้ย
เอาเก็บได้ด้วย
อ้าว
เก็บ
เทเลอร์เก็บได้
เทเลอร์เข้าตัวโซล่าไปแล้วใช่ไหมนี่แหละ
หาเข้าตัวตูนแหละ
นี่แหละทิ้งลิงไว้ไป
อะ ขึ้นมาคุณครูขึ้นมา
ขึ้นยังไงวะขึ้นไม่ได้
คุณครูขึ้นมา
กดคลิกขวา
เออ
เออ
มา
ไปเลยไปเลย
ไป
ไป
น้อง
เออ
นำน้องนำ โอ้โห
แล้วทำไมมันมีเสียงอีกาคะเนี่ย
งั้น
นกแสกหรือเปล่า
มันเริ่มเย็นแล้วอ่ะเริ่มเย็นแล้วอ่ะเราต้องรีบหาที่ตั้งแคมป์แล้วทุกคนไม่แสดงว่าเป็นรถถนน
เริ่มเย็นแล้วไง
one way เนี่ยมันไม่ได้สีเหลืองอ่ะแสดงว่าถนน one way เนาะไม่ใช่ two way ใช่ไหม
สีเหลือง
Two way two way เส้นขาวยาว
ทู
two way
แต่ว่าแคบแคบ
อ๋อเหรอ แล้วทำไมเส้นขาวมันต้อง
ในรถเหรอ
ชิดซ้ายค่ะพี่ชิดซ้าย
มัน
ที่ซ้าย
ดีไซน์ไง
สองชิดสามสองชิดสามค่ะพี่เก็บ
ต้องเส้นซ้าย
ใครพากระเป๋ารถเมล์มาวะ
เติมน้ำมันเติม
เฮ้ยนั่น
เฮ้ยเติมน้ำมันเติม
น้ำมัน
ปั๊ม
น้ำมันก่อน
เฮ้ย
น้ำมัน
แวะเติมเฮ้ยมีรถเพิ่มมีรถ
โอ้โ
เอ้ยอีกคันนึง
เพิ่ม
ห
เอ
สุดยอดสุดยอด
อ เติมน้ำมันก่อนโซล่า
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เดี๋ยว
เอาแก๊สโซฮอล์เอา
เต็มถัง
ดีเซลดีกว่าเฮ้ยเอาผสมกันก็ได้ดีเซลเอาเบนซินเอาแก๊สโซฮอล์ผสมกันเลย
ได้
พี่
โอ้โห
น้ำมันนั่นไม่ใช่สมูทตี้
อย่าทำในโลกความเป็นจริงนะครับรถพัง
เออเอาเติมเชื้อเพลิงเติม
พี่
เฮ้ย
เชื้อเพลิง
น้ำมันไม่ใช่สมูทตี้นะ
เราแวะซื้อขนมกินกันดีกว่ามาแวะนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยเจ้าของร้านไม่อยู่
ของไปเก็บดีๆ
เจ้าของร้านไม่อยู่
เจ้าของร้านไม่
เฮ้ย
ทุกคน
เฮ้ยมีไส้กรอก
อยู่
ไหน
แหกแครอท
ไส้กรอกตัวละ
เจ้าของร้านไม่อยู่ปน
ไหนแครอทไหนแครอท ไอ้บ้าเอ้ยเก็บแครอทไม่บอกคนอื่นตัวละสนใจยืนฉี่เป็นเพื่อนกันเปล่า
เร็วปน
ทุบตู้ทุบตู้
ไม่น่าใช่
เดี๋ยว
ทุบตู้ทุบตู้
ห้องน้ำนะ
อันนี้โหดร้ายเกินไปแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ตำรวจ
ขโมยของขโมยของ
นี่ไม่ใช่โอ้โห
ตำรวจ
ทุบตู้ทุบตู้ทุบตู้
คุณตำรวจอะไรแล้วคุณช่วยเขาตีทำไมล่ะเฮ้ย
เรียกตำรวจแต่ช่วยตีด้วยนะ
นี่ไงขโมยเซฟขโมยเซฟขโมยเซฟกัน
ดิฉันไม่เกี่ยวนะคะดิฉันเป็นพยานได้ดิฉันไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่คุณเป็นผู้รู้เห็น
เซฟแล้วไปแล้ว
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
ครับเอง
เดี๋ยวเอารถมาขึ้นมา
เฮ้ยโซล่า โอ้โห ไปเลยเกมนี้ไปเลย เขายึดรถกันไปหมดแล้ว
ขับก็ได้
ไปไปไปหารถเอาข้างหน้าไปหารถข้างหน้าไปเร็วๆ
แม่งเอ้ย
มืดแล้ว
เฮ้ยนี่พวกเราเหมือนไม่ได้มาตั้งแคมป์แล้วเนี่ย
เฮ้ย ทุกคนครับมีกวางด้วยครับ
ฮะไหน
ไม่
ไหน
เจ็บน้อง
มีกวางด้วย
เอ้ยกวาง
นี่จะตีทุกอย่างเลยเหรอ
งำ
ล่าสัตว์อะล่าสัตว์มาทั้งทีก็ต้องล่าสัตว์
งำ
ล่าสัตว์ล่าสัตว์ล่า
แล้ว
โอ้โห
เนื้อได้แล้วไป เดินทาง
พวกเราเหมือนไม่ได้มาตั้งแคมป์แล้วอะเหมือนเป็นแบบมาเป็นแก๊งโจรอะแก๊งโจรโอ
แม่งเอ้ย
แต่ว่ามันไกล้นะคะพื้นที่แห่งนี้
ตกลงเรามา
ระยะ
เราจะลอง
ถูกทาง
ทางมันกว้างมาก
สำรวจ
นกเรามาถูกทางแน่นะ หืม
นี่มันทางเปลี่ยว
นี่ไงเราจะมาแคมป์นอกสถานที่
อ๋อแล้วปกติมีแคมป์ในสถานที่เหรอ
เราจะเชื่อ GPS ได้ไหมคะเฮ้ยรถ
เฮ้ยมีรถใหม่แล้วโซละ
อ๋อโดนยึดหมดเลย
แล้วเอายึด
ขโมยขโมย
เดี๋ยว
รถเลย
อ้าว
ขโมย
โอ้โห
ขโมยขโมย
แล้วรถมัน drop
นี่
นี่ไง
ไหม
กะจะไม่คนอื่นขับเลย
ค่ะเจอแล้ว
ถึงที่แคมป์ละถึงที่แคมป์ละ
ใช่ไหมเนี่ย
ถึงแล้ว
โอ้โ
นี่ไง
คืนนี้เราพักที่นี่ก่อนจอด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 
ห
เดี๋ยวแคมป์ไฟแม่งไปก่อนแล้วเฮ้ยกลับมาแคมป์ไฟ
ไปหนี
โอ้โหมันวิ่ง
ไปแล้ว
มันหนี
กลับมานี่ก่อนแคมป์ไฟ
วิ่งตามไป
ว่านี่มันอันตรายมันหนีดีกว่า
แกไป
แคมป์ไฟกลับมานี่
โอ้โห
แคมป์ไฟไม่แบบรู้เลยว่า
เรียบร้อยไป
แม่งตีแป๊บแม่งพังแล้ว
ไอ้คนนี้มันอันตรายแคมป์ไฟมันไม่อยากอยู่
หมายถึงว่า
หรือว่ามันถือดาบมาเลยหนีฮะ
กับเธอจริงๆมั้ยเนาะ
คนที่ถือใช่ไหม
มาเดี๋ยวล้อมคอกก่อน
สงสัยต้อง
โอ้โหมีล้อมเนี่ย
เอาที่ล้อมคอก
นี่ไงเราเขาเรียกว่าวิชาอะไรนะตุ๋นไก่ใต้ดิน
โอ
โอ้โห้
ไก่อบ
ช่วย
ตรงนี้ขอ9บล็อกตรงนี้
ดินไง
โอเคโอเค
อ้าวตรงนี้ทำไปแล้วอ่ะ
นกด้านข้างหลัง
ไม่ผมเอาดินมาถมสูงเฉยๆนี่
นก ช่างมันเถอะ
ไม่เมื่อกี้
อะไรวะ
นี่
ขุดไว้ไอ้นี่โอ้โห
ไหนย่างไส้กรอกดิอุ้ยไส้กรอกสุก
โอ้โห
ได้ไส้กรอกสุกด้วย
เฮ้ยสุดยอด
นี่ผมมีเนื้อ
ย่างไส้กรอก
นี่
โอ้ยสุกจริงๆ
สุกไม่เท่าไหร่หรอก ไอ
เนื้อสุก
ด้วย
คนโยนดินลงไปคิดว่าจะได้ยินดินสุกหรือไงเนี่ย
คุณครู
แม่งเอ้ย
ลองย่างไส้กรอกครู
โอเค
โอเคเต็นท์โอ้โหเต็นท์
ทำไมมันเปลี่ยนสีอะ
คลิกขวา คลิกขวาสิไม่ได้โยนลงไปอีบ้า
คลิกขวา อ๋อคลิกขวา
เดี๋ยวรีเซ็ตเต็นท์แป๊บ
ตีอะไร
ขวาที่ขวาไม่ใช่ซ้าย
ไม่ใช่
เออว่ะไส้กรอกสุกแล้วแม่งเอ้ย
ไอ้บ้าบอเฮ้ยเต็นท์สอง
วางเต็นท์เสร็จแล้ว
เย
เต็นท์แล้วมา
้
นอนได้ไหมเนี่ย
เก้าอี้
ไม่ได้นอนไม่
ไม่
โอ้โ
ได้
เอ้ยนอน
ได้ผมให้เก้าอี้
ห
ไม่ได้
แทนนะ
อะเรามาล้อมวงเล่าเรื่อง
ลืม
<laughs> เรื่องคุณครูไปบาเกลวันก่อนอะเป็นไงบ้างโง่
โอ้โห
<laughs> เป็นไงครูไปดูปิงปองโชว์ป่ะ
บอกเลยว่า ไปดูผู้ชายมาผู้ชายหัวเหลืองๆอ่ะ
หิวข้าวจังเลย
หัวเหลืองๆเหรอ
หิวจริงๆ
เป็นไงนะ
หิว
เออใช่
เขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไงลักษณะของเขาเป็นไง
ข้าวจังเลย
ลักษณะเขาจะผมแหลมๆหน่อยหน้าตาเขาจะเหมือนปลาปักเป้า
อ๋อเขาทำอะไรในที่โชว์
ตัวอะไรวะ
เขากำลังเปิดตูดและรูดเสาด้วยนะเดี๋ยวข้างหลังนี่คืออะไรวะ
<laughs>
พอบอกเปิดตูดรูดเสานี่มึงตีกูเลยอ่ะ
เอาข้าวมาเดี๋ยวนี้
เออมันตีกันไม่ได้ด้วยว่ะตีกันไม่ได้ว่ะ
ใช่มันตีกันไม่ได้ ว้าวสุดยอดเลยค่ะวู้ตบมือตบมือตบมือ
เราต้องเล่าเรื่องสยองขวัญข้างรอบกองไฟแล้วโซละมาเล่าเรื่องเลยเล่าเรื่อง
สยองขวัญนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ก่อน เดี๋ยว
ยัง
ก่อนจะเล่าดูนู่นก่อนเขาตัดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
อ้าว ใครตัดเฮ้ย
ตัดอะไรวะมันตัด
เนี่ย
ตัด
โอ้โ
ไม้
ทำไมเนี่ย
ห
ขยันอะไรตอนนี้
ทำลายป่า
ประเด็นคือความตั้งใจตัดจริงจังด้วยนะ
มาขยันอะไร
ฮัลโหลค่ะเจ้าหน้าที่ป่าไม้
แล้วตัดเงียบ
เอาไปแล้วขึ้นสูงไปแล้ว
เหรอคะ
แล้วดูตัดเงียบเลยแล้วดูทำไมต้องโกงตูดตัดด้วยเนี่ยเนาะ
ฮัลโหลค่ะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ใช่ไหมคะ ของตูด
โกงตูดตัดทำไมเนี่ย
ต้องมีท่วงท่าและลีลาในการตัดไง
โอ้โ
ใช่เหรอ
เละมากเลย
ห
ต้องใช่แหละ
อ่ะโซล่าเล่าเรื่องสยองขวัญกัน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำไมต้องตบมือก่อนยังไม่ทันเล่าเลยเอา
เร็ว
ผ้าเขาต่อยต่างหากล่ะ
เรื่องนี้
รอฟังอยู่
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อไม่
เร็ว
เดี๋ยว
กี่เดือนก่อนเมื่อวานนี่เอง
สรุปว่าแต่ว่ากี่วัน
ไอ้ทุเรศ
เอาเมื่อวานนี้เองแล้วไงต่อแล้วไปไม่ดังต่อวะรอฟังอยู่เลย
กี่เดือน เออ
ตอนที่กำลังเข้าห้องน้ำสาธารณะนะ
เออ
ได้ยินเสียงแปลกๆจากห้องข้างๆด้วยละ
อ๋อ
เสียงมันเรียกว่าน่ากลัวมากอ่ะ
เสียงยังไงเหรอ
แต่ยังไง
อู้ อู้ อู้
เสียง
อู้
เดี๋ยว
คุณมันเสียง
เสียงอะไรวะเขาเบ่งขี้ป่ะ
อะไรของมันวะ
อ้าวก็เสียงมันมีเสียงนี่ออกมาจากห้องน้ำจริงๆ
อ๋
แกอย่าเล่าไป
มันดัง
อ
ขำไปดิวะอีบ้า
อ๋อ
เสียงคนโดนตุ๋ยกันป่ะโซละ
เออ ฉันน่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงนั้นน่ะมัน
แล้วนี่นกไปตัดถึงไหนแล้วเนี่ย
โอ้โห
แล้วไปโกงตูดด้วยโอ้โหน่ารักจังเลยตูดนี่โอ้โห
แล้วดูคุณดูสร้างนกสร้างอยู่ข้างๆอะไร
อะไรอะ
โอ้โหนี่ไง
ต่อ
กล่องครับ
โอ้โห
โอ้ยตอนนี้ผมมีเรื่องสยองขวัญใหม่แล้วผมหิวข้าว
อะไรคะ
เรื่อง
อันนี้นี่โซล่า
เดี๋ยวขวัญใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้แต่แม่งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอ่ะโซล่าแม่ง
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเราจะกินเอง
อ้าม
เล่าอ่ะ
ปานกปาเราเดินทางกันต่อได้แล้ว
คุณเก็บดูดิโซล่าแม่งเล่าจนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย
เช้าแล้วค่ะ
ฮัลโหล
ไม่ต้องเล่า
yeah
ฮัลโหล
ไม่ต้องเล่าแล้วโอ้
ไป
แป๊บ
ยตู้หิวข้าว
เก็บของก่อนเก็บของ
เก็บของเก็บของไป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 
สีเลือดคุณครูหรือเปล่า
บ้าบอมากเลยอ่ะ
เฮ้ยวิวตรงนี้สวยจังค่ะพี่
แม่งเอ้ย
ทางขวาคือต้นไม้
โอ๊ย
เฮ้ย
พันปีเดี๋ยว
กิฟเล็กรถคว่ำ แม่งเอ้ยใครตีกันวะ
ไม่ก็อยากตี
มีผักรถกันล่วงเนี่ย
โปรดอย่าออกนอกเส้นทางด้วยนะครับ
โอ้
น้องล่วงไปแล้วทำไงดี
คุณตื่นหนูกำลังเอารถไต่เขาอยู่
โอ๊ย
อ้าว
เหรอเหรอเหรอ
รถชนกันเจ็บด้วย
เอา
เหรอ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 ตัวละช่วยกันแล้วช่วย
ชนกันเจ็บเอาไม่ใช่ตีกันทำไมเล่า
เอารถคว่ำ
กันแล้ว เออรถเราชนะเว้ย
เดี๋ยว
ใช่เหรอ
เลดมา
รถต่อยกัน
รถปั๊มอยู่เหรอ
ระหว่างรอกิบเล็กแล้วกัน
มาแล้วค่ะหนูมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วนกมาแล้ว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 นก
นกขุดอย่างอื่นลอยอีกแล้วเนี่ย
อย่าโกงตูด มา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 
โอ้ยแต่ตรงนี้สวยไม่เอาหนูจะไม่มองแล้ว หนูจะไม่มองทางอื่น
แม่งแหกโค้งเลยอะแหวกโค้ง
โอ้ยเฮ้ยคุณครูไม่ตีรถหนู
เอาล่ะ
ครูตีรถกิวเล็กตีรถกิวเล็ก
ตอนนี้ต้องเลือกว่าเราจะไปซ้ายหรือไปตรงกลาง
เฮ้ยเฮ้ยเหลือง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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าชนอย่าชน
ตายดิโอ้โอ้โอ้ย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 
เฮ้ยรถเหลืองรถเหลือง
รถเหลืองรถเหลือง เดี๋ยวนะแล้วกิบเล็กทิ้งรถตัวเองเลยเว้ย
ไหน รถเหลือง
ทิ้งเลย
ตอนนี้เราขึ้นเขากันแล้ว
ใช่
เออ
ใช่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 
โอเค
โอ้ยขับรถขึ้นเขา
เราเจอจุดพักรถ จอดตรงไหนดีวะเนี่ย
ไหน
จุดพักรถเหรอ
โอ้โหไอ้พวกจอด แล้วไม่
โอ้ จุดพักรถจริงๆด้วยจอดรถโอ้โหจอดเข้าซองอย่างสวย
จอดทิ้งจอดขว้าง ไอ้ เนี่ย รถใครเนี่ย
เดี๋ยว
ใครเนี่ย
จอดดีๆจอดดีๆแป๊บนึง
โอเค
จอดดีๆบ้านใครไปอย่างนั้นวะเนี่ย
แป๊บนึงดิ
รถเมล์ไม่มีข้าวกินเลยเหรอ
เออจอดแล้ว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 จอดให้สวยๆจอดให้สวยๆ
ชิด
เออจอดรถถูกเดี๋ยวคลิปเล็กทำอะไรนะ
เดี๋ยว
ไม่จอดแม่ง
โอ้โ
จอดยาก
เฮ้ยแล้วอันนี้คือรถทัวร์เหรอเนี่ย
ห
โอ้
เฮ้ยเรามาถึงแล้วดีกว่าบ้านพักดูดิ บ้านพักตากอากาศ
โอ
ไหน
ของเรา
้
โอเคบ้านพัก
เออจริงด้วยนี่มันเข้าเขตแคมป์แล้วเนี่ย เฮ้ย
ไป
ตกใจอีบ้าที่เดินอีกแล้ว
ไปไหน
แถมหนีอีกแล้วเนี่ย
แกแม่งไปไหนอีกแล้ววะ
เนี่ยมีคนนั่งอยู่ในแคมป์ด้วย
อยู่นี่อุ้ย
ย่าง
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยคุณครูอยากเข้าน้ำไหม
เนื้อ
มาดิเข้าด้วยกันเลยโซล่าป่ะทีเดียวเลยไอ้บ้าเอ้ย
เออ
เข้ายังไงวะเนี่ย
ห้องน้ำ ดูห้องน้ำ
แกทะลุมิติอะดิ
คุณครู เข้าไปฉี่ดิคุณครู
เออ
เฮ้ย
แป๊บนึง
เขาไปฉี่ดิปวดอยู่
นี่ไงบ้านพัก
ได้
นี่
เดี๋ยวได้ปวด
อีกแม่งเลย
เป็นห้องน้ำที่เราเห็นหมดเล
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ย
แม่งฉี่หน้าประตู
บ้าน
ดิ
พัก
เฮ้ยไหน
ใครมันจองห้องรวม
ไหน
ห้องรวม
โอ
มีด้วยเหรอ
เหรอ้
เนี่ยเฮ้ยห้องหนึ่งมันนอนได้5 คนพวกเรา5 คนพอดีเลยเนี่ย
เดี๋ยวดู
เออนะ
ใช่ไหมพอดีเลยอ่ะห้องหนึ่งมันนอนได้5
ใจปิด
คนอ่ะเฮ้ยนี่
วางละ
เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรบ้านพักที่อื่นเหรอมีอีกเหรอเหมือนกันปะ
ก็น่าจะมีแคมป์อีกนี่ไงก็มันมีสะพานเชื่อมอยู่
เป็นไปได้
อ่ะ
นี่เดี๋ยวค่อยเดินไปก็ได้มั้ง
นี่ไง
ยังไงเอารถเข้าไปเลย
เอ้ ย
ดูขับเองขึ้นมาเลย
โอ้โห
แวดไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
เอาไป
ไปแล้วโซล่าไป
โอ้โหโคตรอืด
มาขึ้นแล้วโซล่าเราขึ้นโอ้ยทำไมนาย
โอ้โหแล้ว
ไก่น้ำไก่น้ำ
ลงน้ำกันหมดเนี่ย
ขับด้วยอันนี้อะไรวะเนี่ย
ไอ้พวกบ้า
ไปละไปได้นี้อีกเหรอ
โซล่าไปไหน
โซล่า
เอาก็ขับ
จะไปไหน
แกไปทางไหนวะ
รถไงอะไรเล่าก็เราขับอย่างเงี้ยอะไร
โอ้ ยโอ้ย โอ้โห
เฮ้ยไก่น้ำ
เฮ้ยเรือ
มุมมองนี้ก็โอเคเหมือนกันนะเนี่ย
แม่งเอ้ย
แงนแง
คุณครูไม่เอากุญแจเปิด
นแง น
โซล่าไปไหน
รถอีกแล้ว
ก็เนี่ยเข้าแคมป์ไง
โอ้
ไหนวะโซล่าเข้าแคมป์เหรอ
โห
เข้าไปแล้วทะลุไปเลย
มันเข้าโอ้โห
จอดครับ
โคตรโหดเลยแม่ง
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยพวกเราเคารพธงชาติก่อนแล้ว
ไงเราฝีมือการขับรถ
ธงชาติอเมริกาด้วยนี่เราอยู่แคมป์อเมริกาเนี่ย
ไหน
โอ้โห
ไหนดูสิ ห้องพักอู้ห้องนี้มีคนอยู่แล้วนี่อู้บ้านพักตรงนี้หรูกว่านะเนี่ย
ไม่ ไม่มีอะไรนอกจาก สเก็ปหรูกว่าแต่นอนได้แค่สอง
เฮ้ยมัชเมลโล่ค่ะ
โอ้
วันนี้ค่ายใหญ่อะเนี่ยอู้มีจุดให้นั่งกินข้าวด้วยเนี่ย
ไหนย่าง
เดี๋ยวนะผู้จัดการ
คือการรอเราจนตายไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
ผู้จัดการ
เขารอเราจนตายไปแล้วเนี่ย
ผู้จัดการ
เฮ้ย
เฮ้ยมีศูนย์พยาบาลด้วยหรือรถพยาบาลไหม
ใช่ รถพยาบาล
เหรอ เข้าแต่ด้านหลังไม่ได้ฮะ
เข้าไม่ได้
พยาบาลใช่ไหมคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ความพยาบาทเป็นของหวาน
ไม่มีทางเข้าเลยดีกว่าเอางี้
ขึ้นยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ พี่เดี๋ยวนะ
ฮะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ตรงนี้อะไร
เฮ้ยเราขับมา
เอ๊ะ
ตรงนี้มันคือตัวจุดที่เรามาค่ะพี่
ตั้งไกลทำไมทางมันคุ้นๆนะ
ฮะ
พี่รู้ไหมว่าเราไปอ้อมด้านหลัง
<laughs> จริงด้วย
เราขับวน
กันหมดเลย ไม่คือที่จริงอะเนี่ยคือด้านหน้าเนี่ย
อ้าว
CampCraft ผมมาอยู่ตรงนี้แต่
อ๋
เออ
ที่พวกเรา
อ
ว่ะ
ไปกันอะคือไปอ้อม
แม่งเอ้ย
คือคุณจิ๊บใหญ่เราขับ
ไม่ เราไปชมธรรมชาติไงใครเขาเช็คอินตอนเช้า
โอ้
อ๋อ
ลา
นี่ไง
ย
เอาสรุปนี่คือจุดเกิดเราเหรออันนู้นน่ะตรงนู้นน่ะ
ใช่ค่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็นกเธอตามทางอะไรของเธอ
อ่า
แต่ว่าทางเนี้ย
เนี่ยฮะ
อะไรวะ
เรายังไม่ได้ไปถูกไหม
ชมธรรมชาติไง
เออ
อีกด้านอีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้ไปกัน
อ่ะเอางี้อ่ะ
นอนเลยเหรอแล้วนอนกันอยู่สองคนเนี่ยนะ
นอนชม
หอมไหม
เฮ้ยพวกบ้า
โอเค
อ่า งั้นจะลองไปทางนี้กันดูไหม
อ่ะ
เออลองเลี้ยวไปทางนู้นเลย
ได้
ใครเก็บรถ
แล้วเราจะเดินไปจริงๆอ่ะ
เฮ้ ไปละแวนกัน
นกรอด้วยนกรอด้วย
แวน
ไปกับฮิรุน่ากันนะ
เอาไปไป ไปเลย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 
อ่ะนกรอด้วยเดี๋ยวไปกับนกก็ได้นก
ไม่ต้องห่วงค่ะเชื่อหนูเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออหูกระโดดขึ้นรถทันทีได้ยังไงวะเนี่ย
เอ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ชนแล้วมี damage เหรอ
เฮ้ย
มีดิ
มีดิ
นี่
เอ้า
เออ
รถแตก
นกดูในรถดินกดูในรถว่าทำไมเขาถึงมี damage
ทุเรศมากเออ
เพิ่มไปได้
เก็บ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 
น้อง
เออ
แล้วจะเข้าป่าตลอดเวลาไม่ได้นะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยสัตว์เต็มเลยทุก
มันน่ารักอ่ะ
ไหนไหน
คน
อุ้ยหมี
ไหนไหน
นี่คือสวนอนุรักษ์หมี
หมี
นี่ไงได้เวลาแล้ว
มี
พี่ฟัดกับหมีตัวตัวเลย
ได้ไง
อือ
อุ้ยมันกัดมันกัดมันกัดมา
โอ้
เฮ้ย
ย
รถได้ไม่ใช่รถ
โอ้โอ้โอ้
<laughs>
แตกเลย่
เออมันแย
ตัวรับเพื่อนรถฉันไม่แรงเลยเพื่อน
โอ้ย
เนี่ยแล้วนกเราเหลือน้ำมันขีดเดียว
นั่นนั่นไง
เดี๋ยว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 
ยกนกแย่แล้ว
ไม่เป็นไร
เห็นใช่ไหมนกเห็นใช่ไหมน้ำมันเราเหลือขีดเดียว
เห็น ขีดเดียวขีดเดียวก็เปรี้ยวได้
เอาวะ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 
เฮ้ยมันจะมาแย่งน้ำมันเราแล้ว
เยี่ยวได้ด้วยนะ
มาแล้ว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 
มันจะมาแย่งน้ำมันเราแล้วเอ้า
มาแล้วอะไรนี่
ตี
โอ้ย
เออ
เฮ้ยพี่เจอ
เออ
แย่งแย่งแย่ง
แล้ว
โอ้ย
นี่มันแบ็คมันแบ็ค
ตัวละเออ
ไป เอากินเลย
กิ๊บเล็ก
มาตัวละมา
อ้าว
ขึ้นมาตัวละ
กิ๊บเล็กวิ่งล่วงมาแล้ว
ไม่ได้ขับแล้ว
เฮ้ยนี่ไงน้ำมันเอ๊ะจำปั๊มน้ำมันเคยมายังอ่ะ
น่าจะยัง
ผมน้ำมันเดิมปะคะ
นี่
อันใหม่อันใหม่
หรือเปล่า
ปั๊มเดิม
อันใหม่อันใหม่อันใหม่
ปั๊ม
ปั๊มเดิมที่เราปล้นแล้วเปล่า
ไม่มีรอยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ร่องรอย
ไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่อันเดิมอันเดิมผมขุดกล่องไปละ
อันเดิมนกทุบกระจกไป
อ๋อ
เอาน้ำมันเบนซิน1ลิตรแก๊สโซฮอล์2ลิตรแล้วก็ดีเซลพาส3ลิตรแล้วก็เอาดีเซลอีกลิตร
ทำไมรถมันกินหลากหลายจังคะ
ทำไมสั่งเหมือน
สั่งเยอะจังวะนี่ตกลงเป็นน้ำมันหรืออะไร
กำลังคิดอาหารอยู่เนี่ยฮะ นี่สั่งให้รถหรือเอามากิน
รถจะทุบทำไมเนี่ยสรุปเรามาทำอะไรไม่ได้มาสังสรรค์เที่ยวอะไรเรามาผจญภัย
โอ้โห รถข้างหน้าน้ำมันใกล้หมดยังรถข้างหน้าน้ำมันใกล้หมดยัง
น้ำมันเต็มใช่ไหม
โอ้โห
เออ
อย่าละอย่าละเจ๊เจ๊งละ
มาแล้วโซล่าอยู่
โอ้ย
เกบุรีเกบุรีรถเกบุรีเต็ม
ไหนเนี่ย
มีไง
เปล่า
เต็ม
เต็ม
เนี่
ไหนโซล่าว่ามองไม่
ใช่ไหมได้
ยดูอยู่
เห็นเว้ย
เลย
นี่
นี่ของมันนี่คือไหนวะ
อยู่ข้างเธอ
เออ
เดี๋ยวพี่ว่าหนูทางนี้หนูว่ามันแปลกๆ
ทำไมอะ
ไม่เราวิ่งเข้าหลังแคมป์อีกแล้ว
ไม่ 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 ตรงนี้ไงจำร่องรอยที่เราทำได้ไหม
ร่องรอยอะไรนะ
อ๋อ
เออวะ
เออเนาะ
เราวนมาแล้ว
เราต้องเรามาตั้งแคมป์ไว้พอเราต้องมาปีนเขาด้วยปะ
ขับพิชิตเขาเลย
ขึ้นไปให้
นี่
โอ้โ
ได้
ปีนปกติ
ห
ปีนด้วยรถ
ปีนไม่ใช่ใช้มือปีนไหมเหรอ
เฮ้ยห้ามต้องใช้รถปีนขึ้นไปให้ได้อึ๊บอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออเออ
เก็บริเธอทำได้เธอทำได้
จะถึงยอดละ
แม่งเอ้ย
จะถึงยอดแล้วเกบริ
ประเด็นคือคนอื่นเขาไปถึงไหนแล้วเรานี่รถตกเขาทีนี่ลำบากในชีวิต
เย้ จะถึงยอดแล้วเกบริตามโทนี่ไปติดๆโอ้โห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 
แม่ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ฉันถึงยอด
มันไม่ขึ้น
ยอดเขาเอเวอเรสต์ได้แล้วค่ะ
เขาแล้วคนแรกเย้
โอ้โห
จ้ะ
ดีใจด้วย
จ้ะเอาเส้นทางคนอื่นมาแล้วก็บอกตัวเองถึงคนแรก
แม่งเอ้ย
จ้ะ
โซล่าไหนอยู่ไหนวะเพื่อน
อ๋อปีนขึ้นไปอยู่
วันนี้โซละทำไมนายมาแต่ตัว
โอเค สมบูรณ์
นายต้องขับรถขึ้นมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่มีอะไร
เหมือนได้กลิ่นน้ำมันไหม
โอ้โห
เฮ้ยนกพอวางไอ้นั้นแล้วมันประกอบนอนไม่ได้มี monster อยู่คืออะไรวะ
ไม่รู้เว้ย
เห็นปะ
ใครเป็น monster
นี่
monster เต็นท์นั่นแหละ monster
ใค รจะนอนใต้เต็นท์นี่ไงใต้เต็นท์
เธอลองกดนอนดูสิ มันขึ้นว่ามี monster อยู่
เออมี monster อยู่จริงๆด้วยแม่งเอ้ย
เต็นท์นะคือ monster เอาออกไปดิ อ่ะ ไม่ได้ละได้ละได้ละ
ไม่ได้ไม่ใช่
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเค
เออมันคือแคมป์ไฟอะไอ้ที่เป็น monster
อรุณสวัสดิ์ทุกคน
เอ้ ย
มาเรายืน
สวัสด
สวัสดีค่ะ
ถ่ายรู
ี
ปกันดีกว่ามาพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์
เนี่ยสุดยอด
คุณพ่อคุณแม่คะหนูพิชิตภูเขาได้แล้วค่ะ
ในที่สุดพวกเราทั้ง5คนก็มาแคมปิ้งแล้วก็พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้แล้วนะคะเย้
เย้
เอ
เป็นการผจญภัยที่สุดยอดไปเลยนะคะ
มัสเมโลอร่อย
ก็เดี๋ยว part หน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อไปผจญภัยที่ไหนต่อก็เดี๋ยวรอรับชมนะคะ part นี้คลิปก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย
ไป ลงเขาไปลงเขา
ไปไหนวะ
ขับรถนั่งทุกคนนั่งรถนั่งรถนั่งรถ
ไปไหน
ขับลงเขา
เออมา
มา
เออไปเลยไปเลย
เอากิบเล็กหาย
ไปเลย
แป๊บนึง
กิบเล็ก
ไปเลยโซล่าบิดไปเลยโอ้
เฮ้ย
จะตายไหมเนี่ยโซล่า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โซล่าแอร์ไลน์เรายังไม่ตายคนเดียว
โห
ทำไมไม่ตายมันไม่น่าเชื่อขับลงมาอย่างโปรอ่ะ
แม่งเอ้ย รอดได้ยังไงวะเนี่ย
เป็นไปได้ยังไงปกติแค่จับก็ระเบิดแล้วเนี่ย
ใช่แค่บิดก็ตูมแล้ว
อ๋อตูไม่ได้อ๋อตูขึ้นไม่ทันโดนคุณจิ๊บแย่ง
สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ